บวชแล้วแน่แน่วศึกษาวิปัสสนากรรมฐานเพียรเฝ้า ไม่เว้นทั้งเย็นและเช้าสำนักอาจารย์เสากันตสีโล ที่วัดเลียบเมืองอุบล เริ่มต้นอดทนอโค ไม่ลดละภาวนาพุทโธ น้อมมโน ไม่นึกนายเวียนภาคเพียรจนได้ ใจนั้นเริ่มมั่นแน่นหนา สติ คอยเตือนไม่ร้างเลือนคำภาวนา คือหนึ่งนั้นหลับไปเพียงนิดเกิดสุบินนิมิต ไปว่าจากบ้านดนดันเข้าป่าใหญ่เหลือขนาควากน้ำมากมาย แทบหาทางออกไม่เห็น ท่านเร้นซอกซอนผ่านไป จนหลุดพ้นแนวดงพงไพรพ้นผ่านไป พบทุ่งกว้างมองไหนดูกระจ่างเวิงว่างกว้างกว่าแห่งใด ท่าน ลงทุ่งจิตหมายมุ่งตั้งหน้าฝ่าไป เดินไปพบต้นชาต้นไม้ประหลาดต้นใหญ่เขาตัดล้มลงจมไปจมดินจมทรายอยู่นานปี ท่านไต่ขึ้นไปบนขอนที่ผุพังทั้งเปลือกกะพี พิจารณาทันทีว่าไม้นี้เหมือนภพชาติเราเขาตัดทิ้งล้มจมเนา รากเงาไม่อาจคืนมาเปรียบภพชาติเราดังว่าจะสิ้นสุดนาถ้าพยายาม ทุ่งว่างกว้างล้นเหมือนวัฏวนของมวลสัตว์ เวียนว่ายเกิดตายเกลื่อนกลาดไม่ขาดคอยคลุกทุกรูปนาม พิจา รณาอยู่นั้นก็พลันมีมา ตัวงามมาแต่ยามใดไม่รู้ท่านขี่หลังมันมาก็พลันวิ่งไปหน้าดู อาชาพาวิ่งเร็วไวในทุ่งกว้างไกลพ้นสุดกู ห่างหายจากเดิมยืนอยู่โดยไม่รู้ว่าทางทิศใด ไปพบตู้อยู่หนึ่งใบ สดใสสีเงินงามรู้ ครุ่นคิดและจ้องมองดูเป็นตู้พระไตรปิฎกงามยิ่ง มาพามาหยุดวิ่ง ยืนนิ่งท่านลงทันที จะเปิดตู้นั้นแต่เปิดไม่ทันท่านตื่นพอดี สุบินนิมิตนั้นเป็นเครื่องแสดงความมั่นใจว่าจะมีความสำเร็จตามใจหวังอย่างแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นถ้าไม่ลดละความเพียรพยายามเสียเท่านั้น จากนั้นท่านได้ตั้งหน้าประกอบความเพียรอย่างเข้มแข็งมีบทพุทโธเป็นคำบริกรรมประจำใจในอิริยาบถต่างๆอย่างต่อเนื่องส่วนธรรมคือธุดงควัตรที่ท่านยึดถือปฏิบัติอย่างยิ่งตลอดมานับแต่เริ่มอุปสมบทจนถึงวันสุดท้ายปลายแดนแห่งชีวิตได้แก่ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรไม่รับคหปฏิจีวรที่เขาถวายด้วยมือหนึ่งบิณฑบาตเป็นวัตรประจำวันไม่ลดละเว้นเฉพาะวันที่ไม่ฉันเลยก็ไม่ไปหนึ่ง ไม่รับอาหารที่ตามส่งทีหลังคือรับเฉพาะที่ได้มาในบาตรหนึ่ง ฉันมื้อเดียวคือฉันวันละหนไม่มีอาหารว่างใดๆที่เป็นอามิสเข้ามาปะปนในวันนั้นๆหนึ่ง ฉันในบาตรเป็นวัตรคือมีภาชนะใบเดียวเป็นวัตรหนึ่ง อยู่ในป่าเป็นวัตรคือเที่ยวอยู่ตามร่มไม้บ้างชายเขาบ้างหุบเขาบ้างในถ้ำในเงื่อมผาบ้างหนึ่ง ถือผ้าไตรจีวรเป็นวัตรคือมีผ้าสามผืนได้แก่สังฆาติจีวรสบง เว้นผ้าอาบน้ำฝนซึ่งจำเป็นต้องมีในสมัยนี้หนึ่ง ธุดงค์นอกจากเจ็ดข้อที่กล่าวนี้ท่านก็สมาทานและปฏิบัติเป็นบางสมัย แต่ทั้งเจ็ดข้อนี้ท่านยึดถือปฏิบัติเป็นประจำจนกลายเป็นนิสัยซึ่งจะหาผู้ใดเสมอได้ยากยิ่งในสมัยปัจจุบัน